โยเดวสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Eggy Party นะท่านผู้ชมนะโคตรึงโคตรึงนะครับเป็นเกมแบบว่าแนววิ่งผ่านด่านปั่นๆนะครับคล้ายกับเจ้าตัวเกม Fall Guys เลยนะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นี่เจ้ <laughs> โคตรึงนะครับตอนนี้เขาเปิดให้เล่นในส่วนของ Store ฟิลิปปินส์แล้วนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไปให้เนาะสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับท่านผู้ชมนะสนุกดีนะคนดูเล่นได้เรื่อยๆชิวๆเป็นสิวได้ไงนะท่านผู้ชมนะโคตรึงโคตรึงเอาว่ะท่านผู้ชมนะเราจะมาเล่นเกมนี้เลยนะน้องๆนะก็ไม่อยากจะมูอยากจะเท่าไหร่หรอกนะ <laughs> ไป let's go warp ครับ very nice man มาว่ะมาว่ะเอ็กกี้ ลงมาแล้วลงมาแล้ว รับของ block jump โอเค very nice let's go มา เอาว่ะเอาว่ะ ไปลุย เงียนอันนี้มันต้องเล่นไปให้เข้าเส้นชัยนะท่านผู้ชมนะ เออเกือบตก เอาดีเอาดี นี่ดิพักไปเลย อย่าครับน้องอย่าครับน้อง อย่าครับน้องเดี๋ยวร้องนะจ๊ะโดดไปฮะโดดไปฮะ สุดโรสุดโรสุดตรึงสุดโรสุดตรึงไม่ดึงได้ไงเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย กระโดดจ้า ไปเลยจ้า ดันมันไปครับคุณดูนะ โอ้ยผิวอยู่ผิวอยู่ เดี๋ยวต้องดันในพวกนี้ไปด้วยนะครับท่านผู้ชมนะเพื่อให้มันกระโดดขึ้นได้นะครับโอ้เราเข้าที่หนึ่งแล้วคนดูบอกเลย <laughs> เฮ้ยเอาดีเอาดี นี่
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
วางไว้วางไว้ <laughs> มันต้องมีคนมาโดด <laughs> โดนจริงๆด้วยไอ้เหี้ยโดดเข้าไปแล้วแม่งเด้งกลับไปโคตรไกล เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เกิดตรึงเกิดตรึงคนดู กำลังวิ่งกันเนียนๆเลยดุกดิกดุกดิกเลย easy easy bro บอกมึงแล้วไม่ดี พี่รอจะจูนสักที กรนทรี เอ็กกี้ ไปว่าไปว่า นี่มันมีการใช้ไอเทมพวกนี้ได้ด้วยนะคนดูนะ แต่กี้นี้ไม่ค่อยกินสเปคนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ผมก็ลองโหลดมันเล่นดูแล้วนะครับสบายๆชิวๆอยู่นะครับ สบายๆชิวๆเป็นสิวได้ไงนี่กระโดดกันเองเหยียบหัวกันเองด้วยนะ รอบนี้มันให้เอา24นะอีก5วินี่น่าจะจบแล้วแหละคนดูดูจากทรงบางคนที่ยังไปเข่าไม่ได้นี่เรียบร้อย เกมมันง่ายนะทำไมมันเล่นกันไม่ได้วะพวกนี้ งงเลย โดนทุบกระเด็นใครโดนวะ เอาว่าเอาว่าไปดิ มาเลยครับน้องๆเยกิ เยกิ อ้าวอย่าล่วงแม่งเอ้ยกระโดดเพลินโพด ไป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  ว้าว โดดครับโดดข้ามว้ายโดดไม่ข้ามโดดข้ามไม่ได้ สวยสวยสวยนี่โอ้ข้ามชิวๆเลยนะนี่อย่างงี้ โดดดึงดึงโดดดึงดึงเอาว่ะเอาว่ะ ยาว โกตรึงโกตรึง เฮ้ยเอาว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง เด้งดึงดึงเด้งดึงดึงเงี้ยว เงี้ยวเอาดิเงี้ยว วางให้มันย้อนกลับสักหน่อย โอ้โหเล่นต้องใช้ฝีมืออยู่นะคนดูผมบอกเลย แน่ไอ้เหี้ยเห็นไหมถ้ามันเล่นไม่ใช้ฝีมือจะเป็นประมาณนี้ ถึงรอบนี้เอาแค่14คนคนดูเราต้องแม่นหน่อย เฮ้ยโอ้โหกูไปกดโดดกดผิดปุ่ม โอ้ยาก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  โอเค เข้าแล้วคนดูโอ้ personal best นะ โกตรึงโกตรึง โดดไปครับสุดหล่อ สุดสวยหรือเปล่า นี่14คนนะฮะรอบนี้ เฮ้บอย ไปว่ะรอบต่อไปฮะ Very nice bro ลุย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  เอ็กกี้ไฟ ลุยลุยลุยโอ้ด่านนี้เหลือ7คนด่านนี้เอาแค่7นะคนดูนะ เอาวะเอาวะ มันพลิกแล้วโอ้โหเกือบไปแล้ว เฮ้ยยับ รอคนดู เย้ ก็มาดีครับก็มาดีครับน้องอุ้ย พลิก โอ้ยโอ้โห แม่งตกมาโคตรไกลเลยมุมนี้ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ เฮ้ยชับ เอาเถอะเอาเถอะทำไมตกอ่ะ ลุยลุยลุย นี่ดิผลักไปเลยกระเด็น เอาดิเอาดิวู้ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่เฮ้ย เฮ้ยน้องโอ้โหเฮ้ยน้องโอ้โหเกือบไปแล้ว ไฟช็อตนะเข้าที่หนึ่งโอ้โห <laughs> ก็มาดิ ก็มาดิครับ นี่เปิด portal warp อ้าวล่วงกันละนาวตอนนี้บอกเลยแต่มันค่อนข้างที่จะยากอยู่แต่ว่าเราต้องรู้ step นะรู้นะครับว่ามันจะพลิกอะไรยังไงก่อน ต้องอยู่มันอยู่ที่ไหวพริบนะครับช่วงแรกๆนะเวลาเราเล่นอะไรพวกนี้นะครับเกมแนวเนี้ย30 วิสุดท้าย เอาว่ะเอาว่ะ ไปนี่ถึง Fall Guys นะ Fall Guys บนคอมยากกว่านี้นะผมจะบอกให้ เอาว่ะเอาว่ะ ไปเลยครับหนูนี่โดนไฟช็อต <laughs> โดนไฟช็อตมันก็อย่าไปเหยียบซีน้อง เอาว่ะเย้ very good bro ถ่ายรูปกันนัวๆช็อตแชทช็อตแชทเลย7 คนสุดท้ายนะ ถ้าจะยากแล้วนะเนี่ยงานหยาบแล้วเนี่ยอย่างนี้ โอเค อะไรนี่ equip attack skill อ๋อ เลือกมาแล้วมีแค่ skill นี้ผมใช้ skill นี้พอละ นี่อันนี้ต้องยืนอยู่ในโซนนะท่านผู้ชมนะยืนอยู่ในโซน นะครับเราพยายามจะไม่ยืนใกล้ใครดีกว่า แม่งเดี๋ยวมีคนกดระเบิด <coughs> โดดชิวๆโดดชิวๆ ชนชน นี่ดิ นี่ดิ นี่ดิเป็นไงนะจนกว่าเลือดจะหมดนะคนดูนะ
Check out my antenna.
บุ้ม ว้ายล่วงไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วว้าวหลบได้
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
อ้าวมีปลามีปลาในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวในน้ำมีปลา ในนามีข้าวในน้ำมีปลาเว้ยล่วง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  ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ในน้ำมีปลาล่วงสวยเพื่อน เฮ้ยโอ้โหเราชนะที่หนึ่งว่ะ เอาดิเฮ้ยตรึงจัดเลยนะคนดูดูดิ มาดูนะ มันมีช็อต MVP เปล่านี่ BIGCOKE MVP ว่ะโคตรึง yeah very nice bro เอาว่ะเอาว่ะคนดูนะ เฮ้เฮ้ boy มาต่อกันเลยดีกว่าน้องๆก็มาดิครับตอนนี้มันให้ไปเล่นอ๋อ casual ranking เหรอโอเคแบบทีมไป let's go เดซนี่ซื้อ solo let's go ไปเดี๋ยวคนดูรออะไรล่ะครับ วู้เอากด play ยังอ่ะยังไม่ได้กด play คนนี้คนดูโทษทีโทษที เฮ้ยคนดูคนดีคนเดิมที่เพิ่มแต่กับพวกไงหรือเปล่านี่กิ้งลุยลุยชมุยตุยตุย ชนซะหน่อย ชนซะหน่อยเอาดิเอาดิ ว้าว very nice man โอ้ กระโดดเอาหัวทิ่มครับ รักเธอหัวทิ่มบอรอมันครับเฮ้ยตรงนี้ ในล็อบบี้เนี่ยอันนี้เราอยู่ในล็อบบี้นะมันจะเป็นแบบว่ามินิเกมนะอันนี้เรากำลังแบบรอคนเข้าเต็มก่อนนะฮะคนดูนะเออเอาดิเอาดิ รักเธอหัวทิ่มบอ ใจ เธอมีอาการ เจอเธอนานนานเธอมีอาการเหมือนเดิมตลอดเฮ้ย เอาอะเอาอะ นี่เก็บของมาสักหน่อย ฟาดชิวๆฟาดชิวๆเป็นสิวได้ไงฟาดชิวๆเป็นสิวได้ไงเอ้ยไปไหนน้อง อย่าหนีนะนี่เป็นไงล่ะชนชนชิวๆว้าวเอ้ยว้าวว่ะ <coughs> ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกนะคนดู ไป เลซโกยเลซเนซ บล็อกบล็อกจัมโอเค ลุยฮะ เฮ้บอย มาจ้ามาจ้ารอนะฮะท่านผู้ชมนะ มาแล้วมาแล้วเฮ้ยใครมันจับเรายกวะ มันมีปุ่มยกดานนะคุณดูนะ เลยเลยเลย โคตรตึงเลยครับพี่เอ้ยโอ้โหใครใช้ skill อะไรวะเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยต้องเดาเอานะครับคนดูอ๋อมัน lag อะไรอ่ะเอ้ย lag อะไรมาคนดูเฮ้ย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 เกมเอาโอ้ เอ้ย lag อะไรอ่ะคนดู กิ้งลุยลุยชมุยตุยตุย เกิดตรึงมันไม่เชิง lag หรอกมัน warp มัน ping กันดูเซิร์ฟมัน ping เซิร์ฟมันแตก หลบไปครับน้องหลบไปครับน้อง ลุยลุยลุย เฮ้ยเจอแต่พวกเล่นเก่งอยู่นะนี่ผมว่านะ ปั๊บโดด กิ้งลุยลุยกิ้งลุยลุย โดดครับอ้าว very nice bro นี่ เข้าชิวๆมันมีไอตัวหนึ่งไปยืนดักทำห่าอะไรไปตรงนั้นนะดูนะมึงบ้าไปแล้วหรือน้อง เอาว่าเอาว่ากระโดดตึงๆกระโดดตึงๆโอ้โหอย่างชิวชิวเปรี้ยชิวเปรี้ย เข้าไปแล้ว สวยครับพี่ สวยครับพี่ โคตรเตรึงโคตรเตรึง เอาว่ะ ชิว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  easy ด่านต่อไปเลยดีกว่าคนดูน้องๆ ใจ เธอมีอาการ อยู่เจอเธอนานนานกูเธอมีอาการเหมือนเดิมตลอด เฮ้ยโอ้โหมันจะมีตัววิ่งออกมาจากวาร์ปตรงนี้นี่มาคนดูหลบหน่อยละกัน เย้เอ๊ะเอ๊ะเอ้ยไอ้โหเกือบตายเกือบตายโอ้ เกือบไปแล้ว เกือบตกสนามตรงนี้แล้ว นี่ <laughs> โอ้ยตายไปเยอะอยู่ตายไปเยอะอยู่ หลบเลยครับตรงกลางอย่างนี้ เอาว่ะเอาว่ะ มันดันกันนะคนดู นี่ดิ เฮ้ยเกือบล่วงเกือบล่วงเฮ้ยรอบนี้มาไวรอบนี้มาไวสวยครับพี่โอ้โหมันดันไปหมดแล้วคนดู เอาว่ะเอาว่ะเราเข้ารอบอีกแล้วฮะคนดูนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับเจ้าตัวเกม Eggy Party นะท่านผู้ชมนะมันเปลี่ยนชื่อใหม่จาก Eggy Go เป็น Eggy Party นะใครที่อยากเล่นก็ย้ายไปยัง Store ฟิลิปปินส์แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าไวๆนี้เขาจะเปิดแบบ global เป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะไปโหลดกันมาได้นะครับลิงก์เราอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะแต่มีเล่นในส่วนของ Android ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะส่วนใครนะครับต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น RoV PUBG Mobile กันทีมแพ็ก Free Fire Valorant Diablo Immortal Overwatch 2 Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไม่เติม 24 ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานมาแล้วถึง 300,000 คนโดยเฉพาะตัวเกม Valorant นะท่านผู้ชมนะเติมถูกกว่าปกติแน่นอน 5-10% นะครับไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop เลยนะจ๊ะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มีเกมอื่นให้เติมนะครับอย่างเช่นตัวเกมเอ็ดเบรเซอร์นะเติมถูกกว่าปกติแน่นอน 5-10% นะครับแล้วก็ได้รับโบนัสเสริมพิเศษทุกครั้งที่เราเติมด้วยนะครับไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูโคตรึงโคตรึงเฮ้ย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 ชิวโพดคนดู เอาว่าเอาว่าเอาเอาเอาไว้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 เฮ้ยเฮ้ย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว